สวัสดีครับ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเซลล์หนุ่มนะครับวันนี้เราอยู่ที่ชาญยนต์สาขาหน้าโรงเรียนสว่างแดนดินนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมตัวรีวิวตัว New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับอ่าเป็นสีใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับมองมันผ่านอาจจะเป็นตัวเดิมเหมือนตัวเดิมแต่ไม่ใช่นะครับจริงๆเป็นตัว New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับตัวใหม่จะมีอยู่สามสีนะครับอ่าทั้งหมดมีสามสีก็จะมีสีขาวมีสีน้ำเงินมีสีดำด้านแต่วันนี้มีโชว์แค่สีขาวนะครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญชมนะครับ อ่าได้แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ ตัว New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สี ขาวดำนะครับเป็น New นะครับอ่าย้ำว่าเป็น New นะครับอ่านะครับ ก็จะมีสีที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินดำแล้วก็เป็นตัวดำด้านอีกตัวหนึ่งนะครับแต่วันนี้ มีมาสาขาแค่ตัวสีขาวนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับอ่า เดี๋ยวขอไล่จาก ส่วนบนนะครับลงมา ที่ไฟหน้านะครับอ่า ประมาณนี้นะครับสีก็ยังเป็นโทนสีขาวดำเหมือนตัวเดิมนะครับตัวแรกที่ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายนะครับ อ่า เดี๋ยว ให้ดูตัวไฟด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูรอบๆไปก่อนนะครับ อ่า นะครับ อ่า เครื่องยนต์ก็จะให้มาเป็นตัว อี เอส พี Plus นะครับอ่านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่สีขาวถ้าไม่บอกว่าเป็นนิวนี่คือ ตัวเดิมชัดๆเลยนะครับ คือความแตกต่างแทบไม่มีเลยตัวสำหรับตัวสีขาว นะครับ นะครับ เบรกก็จะเป็นให้เบรกธรรมดามานะครับน้ำเบรกก็จะเป็นนิชินเหมือนเดิมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเป็นคอมไบเบรกนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอบ้างนะครับ นะ อ่าเปิดขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ไฟขึ้นนะครับ อ่ารันหน้าจอขึ้นมานะครับก็จะมีหน้าจอก็จะมีเวลานะครับอ่าเวลาน้ำมันนะครับแล้วก็นะครับความเตือนไมล์นะครับอ่านะครับ อ่าก็จะเป็นไฟสูงนะครับอ่าไฟเตือนแบตเตอรี่นะครับไฟเตือนความร้อนแล้วก็ ไฟเตือน engine นะครับหรือว่าหัวฉีดนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นระบบ idling stop ด้วยนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันบ้างนะครับ อ่าไฟหน้าก็จะสว่างชัดนะครับเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับ เป็นไฟตาสองชั้นนะครับสวยนะครับ อ่า การไล่ของ หลอดไฟนะครับสวยมากเลยนะครับ อ่า นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นชัดเห็นมองแต่ไกลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแตะเบรกดูนิดนึงนะครับ อ่านะครับ แสบตากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูที่ไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับไฟเลี้ยวกับไฟสูง อ่านะครับ อ่าเปิด ตามหักให้แล้วก็ไฟสูงให้นะครับ อ่า ไฟสูงไฟตรงกลางก็จะติดนะครับตรงนี้นะครับเปิดไฟสูงให้นะครับเมื่อกี้ติดแค่สองหลอดก็คือติดสองฝั่งนะครับ อ่าพอเปิดไฟสูงให้ไฟหลอดกลางก็จะติดนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับเด่นนะครับอยู่สูงตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ อ่าก็จะเด่นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่านะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็น New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับสีที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือสี น้ำเงินดำกับสีดำด้านนะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา เพิ่มเติมได้ที่ทางเพจชาญยนต์นะครับอ่าได้เลยนะครับอ่า นะครับ ตัวนี้ทางร้านดาวเริ่มต้นที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่านะครับ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ